ท้องแล้วนางเอกดังเผยแพลนแต่งหลังคลอดลูก ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงมากฝีมือ ประกาศข่าวดีสองเด้ง ได้ทั้งลูกและสามี นักแสดงละครจอนซูมีวัย 43 ปี โพสต์บนอินสตาแกรมของเธอแจ้งข่าวดีว่า หลังจากละครเรื่องฟรายด้าจบลง ฉันมีชีวิตที่มีความสุขมาก ด้วยความรักและความสนใจอย่างมากเหนือสิ่งอื่นใด ฉันต้องการทักทายทุกคน ด้วยการแจ้งให้ทุกคนทราบข่าว เกี่ยวกับโครงการต่อไปของฉันโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ฉันอยากจะแบ่งปันข่าวนั้นจริงๆ แต่ฉันกลับนำข่าวอื่นมาจอนซูมีกล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันเคยอยู่กับคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย ในขณะที่กำลังทำงานในโครงการ ที่พรที่ยิ่งใหญ่มาถึงเรา ฉันแก่แล้วและกังวลใจ ฉันเลยอยากประกาศด่วนๆ แต่รอช่วงจังหวะเสถียรอยู่ค่ะ และตอนนี้เพิ่ง3 เดือนเองค่ะ รู้ค่ะว่าทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์มาก แต่จะมีความกล้าที่จะคลอดลูกอย่างมีความสุข ถ้าทุกคนมีความสุขกับฉัน และฉันจะขจัดความกังวลออกไปทั้งหมด เธอยังกล่าวอีกว่าทุกคนที่รอโครงการต่อไปฉันเสียใจมาก ฉันเป็นแมวขี้กลัว และรู้ว่าทุกอย่างไม่สามารถทำได้ ดังนั้นฉันวางแผนที่จะสวดมนต์ภาวนา ฉันวางแผนที่จะแต่งงานหลังคลอด ทั้งนี้เธอได้กล่าวเสริมว่า ฉันคิดว่าฉันสามารถพบพวกคุณได้ในเร็วกว่าที่ฉันคิดสำหรับโครงการต่อไป หลายคนห่วงใยฉันอย่างแท้จริง และปรารถนาความสุขของฉันขอบคุณมาก ฉันคิดถึงคุณมากจากใจจริงมาก